ข้อห้ามหลักสำคัญในการบูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ขนาดผียังต้องกลัว แล้วคนไม่กลัวเหรอครับ คนลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ต้องรู้ไว้ ดวงชะตาจะรับทรัพย์รวยโชค ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนจะให้เมตตา จะให้ท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มาดูกฎข้อห้ามที่เขาบอกกันว่า ห้ามสี่ข้อนี้ สี่ข้อนี้เป็นสี่ข้อที่สำคัญที่ควรกระทำ ปู่ท้าวเวสท่านไม่ชอบ ก่อนอื่นเรามาพนมมือขึ้นก่อนนะครับ ขอบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณเมตตาประทานพรประทานโชคแก่พวกเราทั้งหลาย สิ่งดีๆให้บังเกิดแก่ตัวข้าพเจ้า อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมะระลังสุขังลังสุโตนะโมพุทธยะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายะขาปตาปทะภูริโตเวสสาพุสะพุทธังรามโทท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธยะ ขอบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณเมตตาประทานโชคด้วยเถิด เรามารับฟังกันครับ สี่ข้อห้าม ท่านเคยได้ยินกันหรือไม่ครับ องค์เทพท่านก็ชอบคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แน่นอนครับว่ามีสี่ข้อห้ามนี้บ่งบอกได้เลยว่าองค์เทพ ท่านชอบคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ข้อที่หนึ่ง ท่านอาจจะรู้กันอยู่แล้ว แต่ว่าเรามารับฟังกันนะครับ ห้าประพฤติผิด ไม่ผิดศีล ศีลห้าต้องมีครบถ้วนบริบูรณ์ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อยู่ดีๆสัตว์ไปอยู่ของมัน ท่านไปฆ่ามันเล่นๆ ท่านไปฆ่า ท่านไปเบียดเบียนมันเล่นๆ โดยที่ไม่ได้นำไปรับประทานเป็นอาหาร แน่นอนครับ ถ้าปู่ท้าวเวสท่านเห็น หรือว่าท่านสัมผัสได้ ท่านไม่อยู่กับท่านหรอกครับ ท่านไปแน่นอน วัตถุมงคลที่อยู่กับตัวท่านไม่เหลืออะไรเลยนะครับ องค์เทพท่านไม่อยู่ด้วย ข้อต่อไปในศีลอยู่ในศีลห้าก็บ่งบอกเลยว่าได้เลยว่าผิดลูกผิดเมียคนอื่น พูดจาเท็จ ยุแยงตะแคงรั่ว คอยใส่ร้ายป้ายสี ดื่มสุรามึนเมา โอ้โห ครบถ้วนบริบูรณ์อยู่ในศีลห้า ครบถ้วนผิดหมดเลยนะครับ ท่านก็ลองคิดดูว่าคนประเภทอย่างนี้ มีปู่ท้าวเวสเอาไว้ ปู่ท้าวเวสท่านจะอยู่ด้วยไหมนะครับ แน่นอนไม่เกิดผลใดๆทั้งสิ้นแน่นอน ท่านจะใส่ยังไง ก็ไม่มีคำว่าโชคลาภเงินทองวาสนาเกิดขึ้นแน่นอน ผิดศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์ แต่บางคนบอกว่าก็มีนะ มีคนทำชั่วมันกลับได้ดีนะ แน่นอนครับ คนทำชั่วบุญกุศลเก่ายังหนุนนำอยู่ พอถึงเวลาบุญหมดเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้เขาว่ากันมาตั้งแต่โบราณเป็นข้อห้าม เรามารับฟังกันเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ข้อที่สอง อย่าคิดทำร้ายศาสนา ใส่ปู่ท้าวเวส ปู่ท้าวเวสท่านเป็นผู้คุมดูแลและท่านนะครับ ท่านเป็นผู้ที่ภาวนาตัวเองว่าข้าข้าพเจ้า จะเป็นผู้ดูแลพระพุทธศาสนา ปู่ท้าวเวสท่านจะดูแลพระพุทธศาสนา ก็คิดดูแล้วกัน ว่าท่าน ยุแยงตะแคงรั่ว คอยทำร้ายศาสนา คอยยุแยงยุยงส่งเสริม เพื่อผลประโยชน์แก่ตัวเองทำให้คนอื่นหมดศรัทธาต่อศาสนา ปู่ท้าวเวสท่านจะอยู่ด้วยไหมครับ ไม่อยู่ด้วยนะคนประเภทนี้ แน่นอนว่าอาจจะไม่เกิดเรื่องราวร้ายๆ เพราะว่าท่านเป็นผู้ทรงศีลผู้ทรงธรรม ไม่อยู่ด้วยแน่นอน นะครับคนประเภทนี้ ข้อที่สาม ไม่ทำธุรกิจที่โปร่งใส ทำธุรกิจที่ไม่สุจริต เอารัดเอาเปรียบฉ้อโกงคนอื่น คนอย่างนี้เหรอครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดูแลรักษาธรณีจะเปิด จะสูบท่านลงไปยังมีชีวิตอยู่เลย คนชั่วที่ทำให้บุคคลคนอื่นเจ็บปวดรวดร้าวเป็นจำนวนมากเขาว่ากันว่าโดนธรณีสูบเลยนะครับ โอ้โหแล้วไม่เห็นถึงความชั่วด้วย ไม่เห็นการกระทำของตัวเองคิดว่าเป็นเรื่องถูกต้อง เห็นแต่ผลประโยชน์ตัวเองอย่างเดียวจะโดนธรณีสูบยังไม่ทันเสียชีวิตเขาว่าในตำราเขากล่าวไว้ว่ายังไม่ทันเสียชีวิตธรณีจะสูบลงไป สู่นรกขุมสุดท้าย อันนี้น่ากลัวมาก นะครับ ผียังต้องกลัว แล้วคนไม่กลัวหรอครับ ถ้าคนชั่วปู่ท้าวเวสท่านก็ไม่อยากอยู่ด้วยนะ นะครับ ข้อต่อไป กระทำตัวเป็นคนที่ เห็นแก่ตัวไม่มีน้ำใจ เอาแต่ได้จากคนอื่น คิดแต่เรื่อง อับศรีนะครับสัปดน คิดแต่เรื่องไม่ดี แต่ว่าถ้าบอกว่า เราเป็นมนุษย์โลกยังมีกิเลสอันนั้นไม่ผิดนะครับผม อันนั้นไม่ผิดนะ นะครับแต่ว่าอันนี้ถึงขั้นเขาเรียกว่าจักหนัก จักหนักก็คือเห็นแก่ตัว เอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบทำชั่วสารพัดหลอก เขาเรียกว่าหลอกเอาเปรียบคนอื่นนะครับขอโทษนะครับไปเที่ยวอาบอบนวดก็ไม่จ่ายเงินโอ้โหนั่นทำผิดอยู่แล้วนะผิดศีลข้อสามแล้วแต่ว่าก็เบี้ยวเขา นะครับ ไปหลอกเอาเขาฟรี นะครับผิดหนักนะครับในตำรากล่าวไว้เช่นนั้นนะหมอซันไม่ได้พูดเอง นะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้มันถึงขั้นที่แบบจักหนักแล้วนะครับผมมันถึงขั้นแบบโอ้โหเขาเรียกว่าขุดไม่ขึ้นแล้วนะครับผมถึงแม้บางคนจะผิดศีล แต่ผิดศีลแต่ว่ายังมีความรู้สึกที่ดีไงยังเป็นมนุษย์อยู่ เฮ้ย เราไปเที่ยวก็จ่ายเงินเขา เราไปเที่ยวเราคาราโอเกะก็ไม่เบี้ยวเขา เราไปเที่ยวโน่นก็ไม่เบี้ยวเขา เราทำแต่สิ่งดีๆ นะครับ แต่ว่าก็ยังมีในกิเลสมัวเมาอยู่บ้าง ยังมีหลงมัวเมากินเหล้าดื่มเหล้าอะไรบ้าง แต่ว่าก็ยังมีความเป็นธรรมอยู่ในตัวเอง ข้อที่สี่นั้นบ่งบอกถึงเลยว่าคนคนนี้ไม่เหลือความชอบธรรมแล้ว ไม่มีความเป็นธรรมในตัวเอง ยังมีบุคคลที่เคยท้าทาย ลองดีลบหลู่ ก็เจอดีกันเป็นมากมาย เรื่องราวต่างๆ ปู่ท้าวเวสท่านคือเทพที่มีฤทธิ์มากๆ ใครพบติดตัวแล้วจะเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานการเงิน ท่านใดที่รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหากับชีวิต รู้สึกมันมีอะไรมนต์ดำอะไรบางอย่างมากดทับ ถ้าพบปู่ท้าวเวสแล้ว ชีวิตจะพลิกผัน เพราะสิ่งไม่ดีถูกออกนำออกไปหมดแล้ว ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์ไปสำเร็จ รับทรัพย์รวยโชค โอเคครับ ขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญ ทำมาค้าขึ้น การค้าเจริญรุ่งเรือง ลองหาปู่ท้าวเวสมาบูชาแฝนคอไว้นะครับ